หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน และสุดท้าย กรุณาให้กำลังใจนักเขียน โดยอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ
บทที่ 22 เชื่อใจได้ไหม ชายหนุ่มตกใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่คิดว่าเมย์จะมาพบเขาที่นี่ แต่เมื่อหันไปพบอีกคนที่หิ้วของกินมาเต็มสองมือก็ถอนหายใจ ใช่ค่ะ เมย์เอง ไม่ต้องมองไปทางพี่กรณ์เลย เมียเขานี่ดุชะมัด เพราะอย่างนี้ไงถึงไม่อยากให้รู้ ไอ้กรณ์ออกไปก่อน มาวินสั่งทั้งมองหน้าอย่างเอาเรื่อง เออ ชวกรเองก็อยากเข้าไปคุยกับทีมแพทย์เช่นเดียวกัน เขาอยากเข้าร่วมการผ่าในครั้งนี้ด้วย ความเงียบปกคลุมในห้อง มาวินไม่ได้เตรียมที่จะคุยเรื่องนี้กับเมริสา เขาจึงไม่รู้จะเอ่ยอะไรออกมาก่อน เมริสาเลี่ยงไปหยิบผลไม้มาปอก รอคอยว่าเขาจะบอกเธอเมื่อไหร่ ชุบ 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 เสียงหั่นแอปเปิลทำให้เขาเริ่มกลัว ความคมของมีดกับเสียงที่กระทบขณะปอกผลไม้ทำให้รู้สึกเสียววาบช่องท้องอย่างประหลาด จินตนาการว่าเธอเฉือนของเขาทิ้ง เม พี่วินคิดจะปิดเมไปถึงเมื่อไหร่ ไม่รักเมแล้วเหรอคะ หญิงสาวเริ่มก่อน เพราะรอเขาไม่ไหวแล้วเช่นเดียวกัน รักสิ ทำไมจะไม่รัก หากไม่รักเมพี่ปล่อยตัวเองตายไปแล้ว เขาไม่เคยคิดอยากรักษามัน เพียงแค่ประคองร่างกายให้ใช้งานได้ก็เพียงพอ ทำไมรักเมแล้วไม่รักตัวเองล่ะคะ ก็ ไหนบอกอยากมีลูกสาว ถ้ามีพ่อไม่รักตัวเองแบบนี้ ลูกสาวของเมย์จะเป็นยังไง เธอว่าเขาด้วยความโกรธ โกรธที่เขาไม่ดูแลตัวเอง โกรธที่เขาไม่ยอมบอกอะไรให้เธอรู้ เมย์ พี่ขอโทษ เมย์ไม่รับคำขอโทษจากพี่จนกว่าพี่จะหาย แน่นอนว่าต้องหาย พี่ตายไม่ได้หรอก เดี๋ยวหนุ่มๆมาจีบเมย์ หญิงสาววางมีดที่ปอกแอปเปิลลงแล้วซุกหน้าเข้ากับแขนของเขา หญิงสาวปล่อยให้น้ำตาไหลออกมา แรงสะอื้นของเธอทำให้เขาเจ็บปวดใจ มือหนาดึงเธอเข้ามากอดไว้อย่างรักใคร่ เขาเองก็เสียใจเหมือนกัน น้ำตาของเธอเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากเห็นที่สุด อย่าร้องไห้เลยนะเม พี่เจ็บปวดใจเหลือเกิน <laughs> พี่วิน เม เสียงสะอื้นดังขึ้นเมื่อเขาปลอบ เธอกลัวไปหมด กลัวว่าเขาจะเป็นอะไร กลัวว่าเขาจะจากไป กลัวว่าจะไม่ได้พบกันอีก พี่วินห้ามเป็นอะไรนะคะ จากที่มาให้กำลังใจเขาแต่กลับเป็นเธอที่ถูกเขาปลอบเสียเองบางทีญาติคนไข้ก็ต้องการกำลังใจไม่แพ้คนไข้เช่นเดียวกัน พี่จะไม่เป็นอะไรเชื่อสิ มาวินรู้ว่ามีคนที่รักเขามากๆรออยู่เขาจะต้องผ่านครั้งนี้ไปให้ได้ พี่วินคะ ให้เมย์ผ่าให้พี่ได้ไหม หญิงสาวรู้ดีว่าเธออาจจะพลาดเพราะว่าเป็นเขาแต่เธอก็ไม่ไว้ใจคนอื่นเช่นเดียวกัน แต่ว่า เชื่อใจพวกเราได้ไหม เมริสากลัวว่าหากถึงมือคนอื่นแล้วจะทำพลาดกลัวจะไม่ได้เจอเขาอีก นายเชื่อใจพวกเรานะไอ้วิน ชวกรคุยเรื่องเคสแล้วสามารถย้ายผู้ป่วยกลับไปที่โรงพยาบาลได้ทางดร.เฮนรี่ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่จะมาดูแลเรื่องการผ่าตัดด้วยเช่นเดียวกันเพราะมาวินเป็นลูกศิษย์ของเขา แต่ว่า ฉันคุยกับอาสะใภ้แกแล้วน่าจะมาหาแกในอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงเตรียมใจไว้แล้วกันแต่อยากให้ตัดสินใจให้ดีพวกเราทำได้ดีแน่ดีกว่าใครๆนายเคยบอกไว้ไม่ใช่เหรอ ชวกรเองก็โน้มน้าวมาวินอีกคนดร.เฮนรี่อายุมากแล้วเขาก็ห่วงเช่นเดียวกัน มาวินจากที่ไม่อยากให้ใครรู้ตอนนี้ทุกคนกลับรู้เรื่องราวทั้งหมดเขาเพียงบอกกับผอ.ปวินและไอ้ชวกรแค่2คนเท่านั้นท่ามกลางความตึงเครียดเกี่ยวกับการตัดสินใจผ่าตัดของผู้ป่วยที่เลือกเปลี่ยนทีมแพทย์ทั้งผอ.นยนาและผอ.ปวินเองก็เชื่อว่าพวกเรามีทีมแพทย์ที่ดีอยู่แล้ว สุดท้ายมาวินก็ยอมย้ายโรงพยาบาลและเลือกผ่าตัดโดยเพื่อนของตัวเองและลูกศิษย์คนเก่งของเขาคือเมริสา หลังจากคนในแผนกรู้เข้าก็เข้ามาเยี่ยมมาวินกันตลอดโดยเฉพาะคณินที่ร้องไห้ฟูมฟายยิ่งกว่าเมริสาเสียอีก พี่เจ็บขนาดนี้ทำไมไม่บอกผมสักคำไม่ได้เจ็บอะไรสักหน่อยนายก็ มาวินเชื่อเลยว่าเจ้าพวกนี้ดราม่ากันเก่งจนอยากให้ตุ๊กตาทองคำเป็นรางวัล พี่พักผ่อนมากๆนะครับ ผมจะทำงานแทนพี่เอง โอ้โหเอาหน้ามาก อรินดาที่ฟังอยู่นานมองบนกับความเล่นใหญ่ของหมอคณิน เสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระยะทำให้มาวินรู้สึกอบอุ่นใจและดีใจที่ตัวเองเลือกกลับมารักษากับทีมแพทย์ที่ตัวเองปั้นมากับมือกอบัวกับนักรบเคลียร์เคสเสร็จก็รีบมาเช่นกัน ทำให้ห้องพักระดับ VVIP ของโรงพยาบาลดูเล็กไปถนัดตาเมื่อหมอเกือบทั้งโรงพยาบาลยกโขยงมาเยี่ยมกันหมด เล่นใหญ่มากนะหมอมาวินหากไม่ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ผมจีบหมอเมแน่ ต่อให้เขาไม่ชอบใจมาวินแต่ก็ไม่ได้เกลียดไม่อยากให้เป็นอะไรไปเหมือนกัน อรินดาอมยิ้มให้กับหมอนักรบจะบอกว่าเป็นห่วงก็กลัวเสียฟอร์มสินะ ฉันลุกขึ้นมาฆ่านายแน่หากแย่งเมียฉัน มาวินเข็นเขี้ยวใส่นักรบมารหัวใจตัวฉกาจ เอาตัวเองให้รอดก่อน นักรบเข้าไปตบบ่าเป็นกำลังใจแต่ไม่วายยักคิ้วอย่างกวนตีนส่งให้หมอมาวิน เมว่าพวกเราไปทำงานกันดีกว่าค่ะปล่อยให้พี่วินได้พักก่อนเดี๋ยวไว้ตอนเย็นค่อยมาคุยกันใหม่นะคะเดี๋ยวผอ.กินหัว ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยบ่ายนี้มีประชุมเรื่องการผ่าตัดของมาวินทีมแพทย์จากทั้งสองโรงพยาบาลประชุมร่วมกันโดยมีท่านผอ.เข้าร่วมทั้งสองท่านเช่นกัน คุณนยนาสวยเหมือนเดิมเลยนะครับผอ.ปวินที่เป็นม่ายมานานชมสาวสวยของโรงพยาบาลดีเคคู่แข่งตัวฉกาจแต่ว่าผอ.สวยขนาดนี้ก็อยากจีบเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ปากหวานนะคะผอ.นยนายิ้มเอียงอายหลังจากสามีเสียชีวิตเธอก็ไม่เคยได้รับคำชมจากผู้ชายคนไหนอีกอาจจะเพราะเอาแต่ทำงานอย่างเดียว หากงานเสร็จแล้วผมขอเลี้ยงขอบคุณสักมื้อนะครับผอ.ปวินพูดด้วยรอยยิ้มแฝงความหมายบางอย่างนยนาพยักหน้ารับแล้วก็หันมาสนใจเกี่ยวกับการประชุมครั้งนี้ต่อ การประชุมเต็มไปด้วยความเครียดและการประเมินความเสี่ยงต่างๆหมอชวกรตอบคำถามได้อย่างคล่องแคล่วโดยมีเมริสาเป็นผู้ช่วยอย่างดี คำถามสุดท้ายคุณคิดว่าการผ่าตัดนี้จะสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ผอ.ของทั้งสองโรงพยาบาลลุ้นกับคำตอบที่สุด เมริสาและชวกรพยักหน้าพร้อมกันแล้วตอบเต็มเสียง 100% เพราะว่าเขาจะไม่ยอมให้เพื่อนและคนรักได้เป็นอะไรไปอย่างแน่นอนเสียงปรบมือให้กับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลเอสสร้างความภาคภูมิใจให้กับผอ.ปวินเป็นอย่างมากไม่เสียแรงที่เคี่ยวเข็นกันมานานจนได้ทีมแพทย์คุณภาพ ก่อนผ่าตัด2วันเมริสาและชวกรขอลางานเพื่อพักผ่อนให้เต็มที่โดยคณินรับหน้าที่แทนทั้งหมดทุกคนในทีมต่างร่วมด้วยช่วยกันทำงานร่วมส่งกำลังใจให้คุณหมอทั้ง3คน พี่วินกลัวไหมคะที่พวกเราผ่าให้ มาวินส่ายหน้าช้าๆคลี่ยิ้มออกมาเขาเชื่อว่าทั้งคู่เก่งและทำได้แน่นอน ต่อให้พี่ตายพี่ขอตายด้วยมือของคนที่พี่รักดีกว่า พูดตายอะไรกันเล่านายต้องไม่ตายเพราะฉันจะสร้างชื่อเพราะผ่าเคสนาย เข้มเก่ง แน่นอน ชวกรซ้อมในห้องผ่ารวมทั้งตรวจดูเครื่องมือต่างๆด้วยตัวเองเขาไม่อยากให้การผ่าครั้งนี้ผิดพลาด ขอบใจนะที่ทำงานแทนฉัน ฉันไม่ทำให้ฟรีๆหรอกรอนายกลับมาฉันจะลายาว3 เดือนไปดูสาวเกาหลี ได้ฉันอนุมัติเสียงหัวเราะดังขึ้นเมื่อคนที่ไม่ได้มีอำนาจอนุมัติการลาได้นานขนาดนั้นกล่าวขึ้น ฉันกลับก่อนนะส่วนเมย์ก็พักผ่อนให้เต็มที่ล่ะ เมย์ขออยู่กับพี่วิน1 วันค่ะพรุ่งนี้จะกลับไปนอนบ้าน เธอไม่อยากปล่อยให้เขานอนคนเดียวนานๆเพราะหลายวันที่เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นต้องนอนลำพังไม่มีญาติเฝ้าคอยให้กำลังใจ พักผ่อนให้มากล่ะล้อขึ้นเขียง ชวกรจับมือมาวินแล้วตบที่หลังมือเบาๆก่อนออกจากห้อง เมื่อเหลือกันสองคนเมย์จึงมานั่งใกล้ๆคนรักเขาเหน็ดเหนื่อยมานานแล้วสินะถึงได้ป่วยขนาดนี้ คนที่เอาแต่คิดเรื่องงานไม่ยอมผ่อนคลายแบบเขาสุดท้ายร่างกายก็รับไม่ไหวแล้วก็ประท้วงออกมาจนได้ ต่อไป ห้ามทำงานหนักแบบนี้อีกแล้วนะคะ ครับที่รัก เมย์พี่อยากนอนกอดเมย์ได้ไหม เตียงพังพอดีค่ะหากนอนด้วยกัน มันรับน้ำหนักไหวนะขอกำลังใจหน่อย เสียงออดอ้อนของมาวินทำให้เมริสาใจอ่อนเขาเป็นอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเขาทำให้เธอรู้มุมที่อ่อนแอรู้ว่าไม่มีใครควบคุมทุกอย่างบนโลกนี้ได้กระทั่งร่างกายของตัวเอง ถ้าพี่ออกจากโรงพยาบาลแล้วเราย้ายมาอยู่ด้วยกันนะ แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเมย์ต้องไปเฝ้าพี่วินกลัวจะทำงานหนักอีก พี่ลาพักยาวๆเลยดีไหม ดีค่ะ แต่พี่จะทำลูกทุกวันนะไม่ได้พักแน่ จะมีแรงสักแค่ไหนกันเชียวตอนนี้ยังลุกไม่ไหวเลยนะคะ ดูถูกสามีตัวเองอยากโดนนักใช่ไหม เขาชอบความปากดีของเธอเหลือเกิน อยากโดนมากค่ะ <laughs> เสียงหัวเราะอย่างน่ารักของเธอทำให้เขารู้สึกเบาใจ ในที่สุดวันผ่าตัดก็มาถึงเมริสากับชวกรเข้าไปล้างมือพร้อมกันหัวใจของทั้งคู่เต้นระทึกจนต้องยืนทำสมาธิเพื่อลดความตื่นเต้น พร้อมนะเม เขาถามคู่ผ่าตัดของตัวเอง ค่ะพร้อม เมื่อสองแพทย์นำผ่าครั้งนี้เข้าห้องทุกคนก็เตรียมพร้อมตอนนี้มาวินได้รับการวางยาสลบไปแล้วด้านบนมีคนมาร่วมให้กำลังใจอยู่มากมายรวมทั้งดร.เฮนรี่ด้วยผอ.ปวินและผอ.นยนานั่งเคียงข้างกัน ทั้งคู่มือเย็นเยียบจนต้องจับมือเป็นกำลังใจให้กันและกันมาวินเป็นแพทย์คนสำคัญของโรงพยาบาลนี้และเป็นหลานชายของนยนาทุกคนต่างหวังให้การผ่าตัดครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จะเปิดกะโหลกศีรษะแล้วนะคะ เสียงเมริสาพูดขึ้นแล้วเข้าประจำตำแหน่ง ชวกรมองดูเพื่อนรักแล้วสลับกับดูค่าความดันบนหน้าจอ เมื่อสลับหน้าที่เขาก็ดึงกล้องออกมามองดูส่วนที่เป็นก้อนเนื้องอกแล้วล็อกตำแหน่งทุกคนในทีมเงียบกริบลุ้นกับการผ่าตัดครั้งนี้ เหล่าแพทย์ในแผนกศัลยกรรมประสาทมาให้กำลังใจที่ด้านบนมองการผ่าตัดสมองที่เป็นเคสสำคัญเคสหนึ่งนอกจากจะได้เรียนรู้แล้วยังได้ให้กำลังใจอีกด้วยคณินจับมือกับอรินดาแน่นจ้องหน้าจอไม่กระพริบเวลาในการผ่าตัดผ่านไปนาทีต่อนาทีความตึงเครียดในห้องผ่าตัดเกิดขึ้นเมื่อความดันลดลง หยุดผ่าชั่วครู่ ชวกรบอกแล้วรอให้ความดันกลับมาเป็นปกติ กว่า3 ชั่วโมงในห้องผ่าตัดกับการแงะเอาชิ้นเนื้อชิ้นนี้ออกมาไม่ง่ายเลยแต่เมื่อเขาจัดการเอาออกได้สร้างความโล่งใจให้กับทีมแพทย์เป็นอย่างมาก เฮ้อออกสักทีนะ เมจัดการที่เหลือ ชวกรเปลี่ยนสลับไปยืนข้างๆโยกคอไปมา มองดูเธอเย็บปิดปากแผลแล้วก็มองดูเพื่อนรักของตัวเองที่นอนไม่ได้สติ ปลอดภัยแล้วนะไอ้เพื่อนยาก ส่งชิ้นเนื้อไปตรวจเซลล์มะเร็งด้วย ค่ะ เมริสายังสั่นไม่หายนี่เป็นการผ่าตัดที่เดิมพันด้วยชีวิตที่สุดแม้การผ่าตัดจะราบรื่นแต่ไม่ได้การันตีว่าคนไข้จะฟื้นขึ้นมาเป็นปกติทั้งเธอและชวกรล้วนเดิมพันด้วยชีวิตของคนรักทั้งคู่ ไปพักเถอะ ชวกรเห็นใบหน้าซีดของเมริสาก็รับรู้ได้ว่าเหนื่อยไม่แพ้กัน พี่วินจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพวกเราใช่ไหมคะ แน่นอนสิเชื่อใจมันเถอะมันต้องฟื้นกลับมาหาเรา ค่ะเมย์เชื่อใจพี่วิน